ดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับ คือเก่าคือเดิมครับ สำหรับบ่าวคมหาพี่น้องหาเลาะเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าครับ ไปหาเห็ดนะครับ ช่วงนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดปวกครับ เห็ดละโงก หลายๆอย่างเกิดขึ้นหลายเลยแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเลาะเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ไปกันเลยครับผม นี่พี่น้องครับ มาฮอดป่าแล้ว ดอกแรกแหกหมานเลยครับผม โอ้ สวยๆเลยพี่น้อง บานแล้วครับ โอ้ โอ้ งามแฮงครับ ตะไคร้ขาวครับผม มันๆครับผม เอ้า พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเห็ดบ่ เห็นพี่น้องบ่ นี่ โอ้ สวยๆเลยครับนี่ นี่พี่น้อง กำลังงามครับ ทันได้บานนะครับนี่ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้หน้าเขียวพี่น้อง เห็ดตะไคร้หน้าแหล่เนาะเพิ่นเอิ้น สวยๆครับนี่ โอ้ งามๆเลยครับพี่น้องนี่ เอาครับ มันๆครับผม หากันไปยาวๆครับมื้อนี้
โอ้ พี่น้องครับ มาเบิ่งจุ่มนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่พี่น้องครับ จุ่มตะไคร้ครับนี่ โอ้ รุ่นพอเอาแล้วครับนี่ รุ่นพอดีๆเลยแหละครับนี่ รุ่นนี้เฮาเอาได้ครับ รุ่นน้อยๆเฮาบ่เอาเนาะ โอ้ย พี่น้อง ว้า สี่ห้าอัน หกเจ็ดอันไปแล้วครับ นี่เบิ่ง อันนี้ยังว่ากำลังแตกขึ้นจากดินครับ จุ่มลูกพอดีครับ โอ้ย สวยๆเลยครับนี่ เอา ยาวๆกันเลยครับ คลิปนี้ครับผม
รกๆเลยครับ ใบไม้เยอะๆนะครับผม นี่พี่น้อง แต่ว่าพอๆแล้วครับนี่ พี่น้องได้เห็นปะครับ นี่สวยๆ นี่ไปเลยพี่น้อง โอ้โห มันๆครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้หอมๆครับผมนี่ โอ้ ดอกใหญ่ๆ กีบแซ่บครับผม มันๆครับ มาอีกแล้วครับผม เห็ดปวกครับ โอ้ ใหม่ๆเลยครับพี่น้อง มาคืนนี้น้องชายเอาไปหลายแล้วครับ วันนี้ผมเลยมาเลาะเบิ่งอีกครับผม ว่ามีบ่ มีอีหลีพี่น้อง โอ้ มาๆครับ เห็ดปวกครับผม เอา มาๆแล้วพี่น้อง ลุยกันต่อไปครับผม
เบิ่งพี่น้อง อยู่ในอุ้มไม้ครับ อยู่ในพุ่มไม้เลยครับผม โอ้ คันบ่หลี คันเพิ่นบ่แอบจังซี่ บ่หลีจังซี่ก็บ่ยังดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ โอ้โห ดอกใหญ่ดีๆพี่น้อง กำลังจุ่มนะครับ สิบานแล้วครับนี่ โอ้ เห็ดไข่หน้าเขียวครับ เห็ดไข่หน้าแหล่ครับผม มันๆครับ พี่น้อง โอ้ ไกลกันครับ พี่น้องเบิ่ง โอ้ ตรงนี้ครับ โอ้ ขากวางแล้วครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับผม มันมาอีกแล้วครับผม สองจุ่มอยู่ข้างกันเลยครับผม เมื่อกี้ผมเห็นจุ่มนี่ครับ แต่ผมได้เปิดใบไม้ออกครับผม อยู่ข้างกันเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ สวยๆ เลยครับแบบนี้ เอาสินะพี่น้อง ขาเก่าสิครับ ขาเป็นเสียต่อไป ตะไคร้ครับ สวยๆ เลยครับผม หมานๆ ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นอยู่ตรงนี้ครับ เบิ่งฮอยเสียมผมตีครับนี่ ฮอยเสียมเขี่ย ดอกหักเลยพี่น้องเอ้ย ดอกคืองามมากมึงนี่ หักจ่อยครับคุณครับ นี่จะพูดดอกนึงครับ นั่นๆ โอ้ สวยๆ เลยครับพี่น้อง ผม โอ้ย แต่ว่าดอกเมื่อกี้ก็งามแฮงครับ แต่ว่าเสียมโดนครับ เขี่ยใบไม้ออก โอ้ย เห็ดไข่หน้าแหลมไหมพี่น้อง สวยๆ เลยครับนี่ เอา มาครับผม นี่เฮาอยู่ป่านะครับ เมื่อกี้เฮาหาตามหัวไฮ่ปลายนาอยู่ครับผม พี่น้อง ขอป่าได้นิดนึงครับผม อุ้ย มึงเห็นพี่น้อง ป่าดอกบักงามนะครับ เห็ดตะไคร้ครับผม อู้ เหลือได้จังไหนเนาะนี่ อู้ ดอกตะไคร้หน้าขาวครับ เห็ดตะไคร้ขาวครับผม มึง โอ้ สวยๆ เลยครับ มันมาแล้วครับผม มานี่เลยครับพี่น้อง อยู่โพนปลวกเลยครับนี่ โอ้ สวยๆ เลยครับ ผมใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่ครับ ปูน พี่น้อง มันๆ ครับผม ครับผม ยังบ่ทันได้ขึ้นจากดินนะครับ นี่ โอ้โห ดอกเพิ่นงอสักคนมึงครับ อันนี้คือดอกเพิ่นครับ นี่คือขาครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับ โอ้ หมานพี่น้อง มันหมาน หมานอีกแล้ว จ๊ะเอ๋ นั่นครับผม โอ้ เห็ดตะไคร้พี่น้องครับ เอา มันมาครับ หากันไปยาวครับคลิปนี้ มาอีกแล้ว เบิ่งหน่อยครับ โอ้ย เห็ดไข่หน้าเหลืองครับ โอ้ เห็ดไข่หน้าเหลือง เห็ดไข่หน้าเขียวพี่น้อง เพิ่นเกิดเป็นหมู่เด้ครับ แต่ว่าเฮามาลองหากันอีกครับ ว่าสิเจออีกบ่ครับผม เพิ่นเกิดเป็นหมู่ตัวครับ นี่ไข่หน้าเหลืองครับผม มันๆ ครับ อากาศหลังฝนตกครับ เสาร์นี้ฝนตกหนักมากครับ หาเห็ดไปมาฝนตกหนักครับผม แต่ว่าก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้อง โอ้ย งามๆ นะครับ
พี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับ ดอกงามๆ นะครับนี่ สวยๆ ครับ โอ้ มันๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าได้อยู่ครับ ไปพี่น้อง หากันต่อครับ เดี๋ยวครับ จุ่มสวยๆ ดอกสวยๆ แล้วครับนี่ ตะไคร้ครับผม มันๆ ครับ โอ้ ดอกงามแฮงครับ เอ้า ยังเหลือไว้ถ่ายอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ ย่างมาไกลครับ จังได้ดอกหนึ่ง เอ้า มันๆ ครับ พี่น้อง ติดต้นไม้ครับ ติดโคนต้นไม้เลย โอ้ กอบักใหญ่พี่น้อง ปื๊ด เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวค่อยกันครับ โอ้โห สองดอกมันครับพี่น้อง อี ดอกนี่ผมหักแล้วครับ แต่ว่าผมไปซุนนิดนึง ไม้ไปตีนิดนึงครับ แตกครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาดอกเดี๋ยวก่อน โอ้ มันหักไปแล้วไหมพี่น้อง โอ้ หักออกกันได้ครับ มันๆ ครับ โอ้ ดอกไง เอ้า ดีกว่าบ่ได้ครับผม มันๆ แล้วครับ สองดอกเลยครับ โอ้ย หักเลยพี่น้อง ดอกบ่สวยเลย <laughs> ครับ ยังไงก็ยังถือว่าได้ครับผม มันๆ ครับ ครับพี่น้อง โอ้ เห็ดกอแดงครับ เห็ดแดงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อู้ นี่ เห็ดกอแดงครับ เห็ดแดงนะครับ หลายๆ อย่างพี่น้อง เห็ดกอแดง เห็ดแดงครับ โอ้ มันมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกครับ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เพิ่นเกิดเป็นหมู่ครับพี่น้อง เกิดหลายเลยนะครับ แต่เพิ่นได้เกิดนะครับผม เอา ย่างเข้าไปพี่น้อง นี่พี่น้อง บริเวณเดียวกันเลยครับ สามดอกครับ แต่ว่าดอกนี้ผม มันติดรากไม้ครับ เคลียร์แฮงไปหน่อยพี่นึง โอ้ ดอกแตกเลยครับพี่น้อง ดอกสวยๆ ไหม โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ แตกเลยครับ เอ้า ลุ้นกันอีกว่าพ้ออีกบ่ครับผม เอาพี่น้อง ขออนุญาตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ปีกครับ พ้อบ่น้อพี่น้องเลย ค่อยเปิดดีกว่าครับ เพราะว่ามีได้ลุ้นตลอดครับนี่ เอาผมพ้อผมอยู่ไทยเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวครับ พ้ออีกแล้ว จุ่มๆ เลยครับ สวยๆ แล้วครับ เห็ดแดงครับ เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอเนาะ งามๆ เลยครับ จุ่มๆ อยู่พี่น้อง ได้สี่ห้าดอกแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์ต่อไปก่อนครับผม ครับ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องครับ คลิปหาเห็ดบ่าวคมก็ได้นะครับ บ่าวคมก็สิพยายามพัฒนานะครับ คลิปอาจสิบ่ไหลลื่นแน่ หรือคลิปอาจยังสิบ่ถูกใจพี่น้องแน่นะครับ สิพยายามพัฒนาต่อไปครับ คลิปนี้บ่าวคมก็บ่ฝากหยังหลายนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนเด้อพี่น้องครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ